ฉยูด้ดอนไมัน huh, ย่ดันนฮิดิเูฮู้แเอาฮู้ฮด้วยลูกไม่ฮ <c oughs> ู้มันไม่จบแล้วเราไม่ฟังไม่รู้เรื่องอะต่อเร็วเร็วเอาฮู้ฮู้ เ h e c k b a c อ for me for me for me n right s ซชน a g e w n d จบอยังครับจบแล้ครับขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับ